อันนี้เป็นกระสอบที่2ค่ะ ตัดสดๆให้ดูทุกกระสอบค่ะพี่ นี่นะคะ
ตรงนี้ต้องเห็นตัดสด
ตัดสดนะลูกค้า
เดี๋ยวเอามาเปะเอาอีก
นี่นะคะดูลวดได้เลยค่ะ สินค้าอัดกระสอบมาจากโรงงานต่างประเทศนะคะ เราตัดกระสอบเช็คงานดูงานเปิดรีวิวทุกอย่างตัดสดๆนะคะลูกค้าให้ดูกันเลย
ไม่ต้องติดใจ
ต้องไปดึงไอ้ลูก
มาค่ะเดี๋ยวดูชั้นผ้าของกระสอบนี้กันนะคะแล้วก็มาดูงานในกระสอบนี้กัน มาดูชั้นผ้ากันค่ะพี่ พร้อมนะคะลูกค้า กระสอบที่2ค่ะใครชอบ แจ้งได้เลยแล้วก็กระสอบแรกใครอยากได้เมื่อกี้นะคะแจ้งได้เลย มาดูกระสอบที่2กัน นี่ เจออะไรการ์ตูนแล้วอ่ะตัวแรกอ่ะ มา
เดี๋ยวส่งการ์ตูน
จี๊บนะคะจี๊บ จี๊บ นี่ มาดูกระสอบที่2กันนะคะ จะออกแบบไหนยังไง นี่ซาร่านะคะลูกค้า ซาร่า
อาดิดาส
นี่น้องหมีนะคะเป็นงานปัก น้องหมีเป็นงานปักค่ะ สุพรีมค่ะ แต่ตัวนี้เป็นผ้าบางนะ
เข้าไปดูได้
อาดิดาสนะคะลูกค้า
อย่างนั้นกระสอบนั้น
นี่ โทนผ้าโดยรวมสีก็พอๆกันกับกระสอบแรกนะคะกระสอบแรก เดี๋ยวเรามาดูว่าจะออกแบรนด์อะไรบ้างนะคะลูกค้า เน้นตัวใหญ่เหมือนกันนะคะกระสอบนี้ก็มีตัวใหญ่ออกนะ
ขายดีตลอด
ทรงเน้นตัวใหญ่นะคะ อันนี้ด้านหน้านะ อันนี้ด้านหลัง กระสอบนี้ก็ลดอีก300เหมือนกันค่ะใครจะรับแจ้งได้เลยนะ ถามว่าผ้าสดมากไหมถ้าเทียบแล้ว ถ้าพี่อยากได้ผ้าสดกว่านี้ ต้องเป็นกระสอบ 6,500 นะคะสีผ้าจะสดมากกว่านี้ เนี่ย 5,900 ตัวนี้ผ้าก็จะออกขุยหน่อยนะก็คือไม่ได้ใหม่จนเกินไปนะคะ ไนกี้ค่ะ ตัวนี้อะไรอ่ะ เนี่ยตัวใหญ่มากเลยดูดิบีบปี๊บอ่ะ บีบบีบนะ ดูสีได้เลยค่ะนี่ก็ไม่ได้สดมากนะคะ เนี่ย ตัวนี้ The Knot นะคะ The North Face ค่ะอันนี้ด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ด้านหลัง The Knot นะอ่ะ ตัวนี้ด้านในจะเป็นปั๊มนูนนะคะผ้าก็ ไม่ได้สดมากพี่ผ้าก็เป็นขุยบ้าง กระสอบแบบไหนเราก็บอกกันตรงๆนะคะลูกค้า พี่ก็จะได้เข้าใจแล้วก็ รับได้นะคะเราก็บอกกันตรงๆ
ไม่เป็นไร
นี่ค่ะ อาดิดาสค่ะลูกค้า ตัวนี้ก็ผ้าก็ติดขุยนะไม่ได้สดมากนะคะ เปิดมาแล้วพี่ต้องคัดนะคัดหัวผ้า คัด น้ำหนึ่งนะคะคัดหัวผ้าคัดน้ำหนึ่งคัด แบรนด์อะไรพวกนี้นะมาเวลนะคะ เปิดมาแล้วลูกค้าก็ต้องคัดแยกค่ะตัวนี้ก็
เนี่ยใช่ไหม
Guess ค่ะ
หรือรูปคนยิ้ม
Guess ฮะ
น่ะมันเริ่มเทิมเลย
จริงเปล่า จริงปะเนี่ย ดูซิดูคอดิ คอดิ
นี่เจนี่
อ๋อมันเป็น ไม่ได้สวยมากนะผ้าไม่ได้สวยมากไม่ได้สดมากแต่ยังไงแล้วก็ป้ายไม่บินนะคะงานยังอยู่ตัวนี้ก็ขายได้อยู่นะพี่ อยู่ครบนะคะแคร์อยู่ครบ Made in Korea นะตัวนี้ก็ขายได้อยู่นะสมมุติถ้าสภาพงานดีกว่านี้เนี่ยพี่ขาย800 900ใช่ไหมตัวนี้ก็ขายสักประมาณ300พอแต่ว่าป้ายครบนะป้ายครบ ป้ายครบแล้วก็แคร์ด้านในครบนะคะ แคร์ครบนะ นี่เลย ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะด้านใน Made in Korea นะคะครบหมดเลย นี่เชอรี่มาหนึ่งตัวนะคะถึงแม้อาจจะไม่ได้สดมากแต่ก็โอเคทำราคาได้ ตบมือให้นางหน่อย อันนี้อยู่ในกระสอบที่สองนะคะลูกค้า นี่นะ นี่ นี่นะคะกระสอบที่สองนะ เรามาลุ้นกันต่อค่ะ รื้อกันไปรื้อกันมาในกระสอบว่าออกอะไรบ้างนะ พี่กบค่ะ นี่ตัวนี้ก็ถือว่าสีสดอยู่นะ สีสดสภาพดี ตัวนี้ Adidas นะคะลูกค้าพวกแบรนด์เหล่านี้นะคะ พี่ก็ไปแยกได้ นี่ พี่ไปแยกได้เลยผ้าก็ถือว่าสดอยู่นะคะ ผ้าสด พูแฮมนะเรียบๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพูแฮมกับ H&M นะคะ
Top 10.
นี่ดู สดสวยมากเลย หุย ไหนเฮ้ยได้ตัวหนึ่งอ่ะ นี่สองตัวสองตัวสองตัว ตัวใหญ่ด้วยพี่ผ้าสดเลยสกรีนอยู่เต็ม สกรีนเต็ม Uniqlo นะตัวนี้เป็นอะไรสามส่วนนะติดมาในกระสอบลูกค้าก็ได้ไปนะคะทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ ลุ้นมากเลยนะลุ้นมากเลย นี่ แบรนด์ก็ออกพอๆกันกับ เมื่อกี้ค่ะ Abercrombie สกรีนมันแตกหน่อยนะพี่แต่ตรงอื่นมันก็ใช้ได้หมดนะ
ช่วยขายของที่นั่งรีดผ้า
K-Swiss ค่ะ นี่ดูไปต่อเนื่องพี่โลโก้ยิ้มนะคะแนว crop ค่ะ สกรีนก็เต็มนะงานก็ถือว่าพอๆกันกับกระสอบแรกนะคะ ตีตำหนิประมาณสัก20ตัวในกระสอบค่ะ แชมเปี้ยนจ้ะ พวกแบรนด์เหล่านี้นะคะลูกค้าไปแยกได้เลย คัดน้ำหนึ่งแยกทำราคานะคะน้ำหนึ่งน้ำสอง ตัวนี้มีตำหนิตรงด้านล่างนะ อย่าไปสนใจค่ะพี่งานตัวไหนที่มันเป็นตำหนิเป็นคราบเป็นเปื้อนนะเอาตัวสวยๆคัดแยกทำราคาก่อนตัวที่มันทำราคาได้น้อยนะคะหรือทำราคาไม่ได้อย่าไปใส่ใจมันก่อนพี่ เอาตัวสวยๆนะคะโดดๆตัวแบรนด์ตัวที่เรา เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เฮ้ยตัวนี้ตัวเล็กแต่ก็ให้อภัย ปักทั้งตัวเลยป้ายมาเต็มจ้ะ แคร์เต็มนะ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะ แต่ก็โอเคเลยเอาไป นี่ลูกค้า ป้ายอยู่เต็มอยู่ครบเลยค่ะ หัวโดดก็มีออกอยู่นะกระสอบนี้นะหัวโดดมีออก
ที่เขามานี่แล้วก็
นี่เห็นไหมคะ
ข้างหน้าก็จะเป็นหมา
นี่หัวโดดก็มีออกอยู่นะ ชิบะชิบะ ทรงตัวใหญ่
ไอ้ล็อกไอ้เนี่ยวิ่งได้ของแม่
ตัวไหนที่มันสวยๆพี่ทำราคาได้แยกทำราคาได้นะคะ พี่ก็คัดแยกทำราคาคัดงานหัวนะตัวนี้ไนกี้ค่ะทำราคาไปก่อนเลย ตัวไหนที่ เรามองแล้วว่าเฮ้ยมันทำราคาได้น้อยนะคะหรือยังทำราคาไม่ได้ก็อย่าไปสนใจมันก่อนค่ะพี่ เอาหัวผ้าสวยๆนะคะคัดแยกทำราคาไปก่อน Adidas ค่ะ H&M ค่ะ แนว crop นะคะ Giordano ค่ะ Nike ค่ะ แบรนด์ก็มาเรื่อยๆอยู่นะแบรนด์มาเรื่อยๆอยู่ นะคะ แนว crop แฟชั่นพี่แบรนด์มาต่อเนื่องนะ New Balance จ้ะ
ฝนทิ้งช่วงไม่ตกนะครับแก่ออกก็ดินมันแห้ง
นี่ มีแฟชั่นปนผ้าเป็นขุยมี ตีเฉลี่ยงานตำหนิก็ประมาณ20ตัวนะคะลูกค้าอันนี้ก็ตีโดยรวมนะคะ
ปาล์มมาปลูกทุเรียนหมดแล้ว
ฟิลล่านะคะ 10% นะคะ ผ้าพื้นมีสกรีนมีแบรนด์มีออกนะคะ สีผ้าก็จะเหมือนกับ รอบก่อนๆค่ะรอบก่อนๆเหมือนกันนะคะก็เปิด2สอบก็ถือว่า งานไม่ต่างกันค่ะพี่ไม่ต่างกันกับกระสอบแรกนะคะจี๊ปค่ะ ทรงตัวใหญ่ Uniqlo ค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าถ้าถามถึงความสดมันจะไม่ได้สดมากเหมือนกับป้ายเจหรือป้ายโอเค นะมันจะไม่ได้สดมากขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมีหัวผ้าคัดไหมมีแบรนด์คัดไหมอ่ะ ก็มีนะคะมี อาจจะไม่โดดไม่ดังมากแต่แบรนด์ก็มีออกอยู่ นี่
ของ หุ้นส่วนของ
อ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะพีนัทใช่ไหมสกูปี้ลายการ์ตูนค่ะแขนยาวนะแขนยาวนะ แขนมันม้วนอยู่ด้านใน
เพื่อนเราซื้อลงไปก็เลย
ดิสนีย์ไหม
จะไปขุดในบ่อ
นี่ดิสนีย์มิกกี้เมาส์นะคะ
น้ำประปา
ป้ายคอดิสนีย์
ผมตอนนี้ จะเลิก ย้าย
นี่แนว crop นะคะ อันนี้เป็นแนวมัดย้อมค่ะ Giordano ค่ะ ใครชอบกระสอบนี้จัดไปนะคะลดอีก300เหลือ 5,600 จ้ะพี่
แกเกษียณปีนี้
ผ้ามันจะไม่สดเท่ากับป้ายเจหรือป้ายโอเคนะคะผ้ามันจะไม่สดขนาดนั้น
กับเพื่อน สองสามคนร่วมหุ้นกันจะ ซื้อที่ แถวๆตรงประมาณ
อันนี้คือ Marvel Made in Korea Made in Korea
เหนื่อยไง ถ้าไม่มีงาน ถ้ามีงานแล้วแบบ พูดได้ว่าน้ำมันเราแพง เก่งเยอะ
ดิกกี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคราบนะพี่ อันนี้ซักออกค่ะ คราบนี้ซักออกค่ะ ดิกกี้ค่ะ
เราทำอยู่ชั่วโมงละ1,400โอ้โหไม่
ผ้าบางก็มีนะ
ที่เรา
ตัวนี้ Uniqlo ดิสนีย์ค่ะ
สนใจเราก็อาศัยว่าเราไม่ใช่นะ ที่บางพื้นที่ ไม่มีเอกสารนี้เราก็รู้จักกับป่าไม้ อำเภอ รู้จักหมดตชดอะไรเงี้ย เราทำได้
สีสันก็ออกคละกันนะคะออกคละกัน
ที่เรา ต้องมีบัตร ได้เขา
แนว crop นะคะกระสอบนี้ออก crop ประมาณ 5-6 ตัวค่ะพี่
ไม่ได้สปกนี่นะ
ผ้าโดยรวมสะอาดอยู่ คัดแยกตำหนิออกที่เหลือก็ขายได้ค่ะพี่ มันก็ไม่มีงานตัวขาดนะ
ที่
แนว crop นะคะ crop แฟชั่นเกาหลีเขาจะไม่ทำแยกนะคะเขาจะไม่ทำแยก
หลวง
จะไม่ทำกระสอบแยก
ใช่ไหมเราทำได้แต่ว่าทำไม่รู้จัก เข้าไปแล้วแม่ง
ไซส์ก็คือมีหมด
ต้องแจ้ง
กลางแล้วก็เน้นใหญ่ เหมือนกัน ก็ถือว่าเหมือน
อ๋อชื่อคนอะไร ที่ละปา
กับรอบก่อนๆไหม เหมือนกับรอบก่อนๆไหม สวัสดีค่ะพี่ เหมือนกับรอบก่อนๆไหมที่ทำงานอ่ะ
เหมือนเราก่อน
เหมือนกันนะ
โอเค ต่อรีวิวนิดนึง
ลากออกมาก่อน พี่โอมลากไปโน้นก็ได้ พี่โอมแล้วข้างบนอ่ะมาไว้ตรงนี้เลย มาไว้ข้างบนเลย ไว้ข้างบนพี่โอมเอาอันนั้นออกก่อน ไม่ต้องเอานั้นออกก่อนแล้วเอาไว้ข้างบนเลย คว่ำลงมาคว่ำ รวมกันไปเลยนั่นแหละ แล้วอันนู้นปิดไว้ใช่โอเค ต่อค่ะพี่ ป้ายเจเหลือกี่กระสอบ 712 ทีพี่ออยดูให้หน่อยเพราะวันนี้ก็ส่งลูกค้าเยอะอยู่ J712T ในระหว่างที่ดูนะคะ ไนกี้ค่ะพี่ไนกี้นะคะนี่สดสะอาดสวยอยู่ ป้าย J712T เหลือ6กระสอบค่ะพี่6กระสอบค่ะ อีกเดือนหนึ่งใช่ไหม J อีก1เดือนกว่าจะเข้านะคะใครอยากจะซื้อหมดก็แจ้งไว้ได้เลย6กระสอบ รับกระสอบนี้ได้เลยค่ะพี่ขาแคปหน้าจอแล้วกด1ได้เลยกระสอบที่2พี่ออยเหลือ 5,600อ้าวทอมมี่นะคะทอมมี่นี่ ตัวใหญ่อยู่นะคะ ท็อป 10 ค่ะ ตรงนี้ด้านหลังเอาออกได้นะคะพี่เนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ ดำๆแบบเหมือน
ตัวอื่นลอกติดปะ
ประมาณนั้นอ่ะเอาออกได้ค่ะ
ขยี้ขยี้แล้ว
ขยี้เอานะ นี่ตัวนี้ถ้าเป็นกางเกงเนี่ยโหขายได้ราคามากเลยอ่ะ เนี่ย ให้ดูกันทุกตัวนะในกระสอบ ตัวนี้ผ้าจะมีขุยหน่อยนะคะ ตัวไหนผ้าเป็นยังไงก็ ให้ดูนะพี่ พี่โอไม่ต้องลูกค้ารับละ เดี๋ยวค่อยแพ็คใส่ถุงพี่ดำขยับมาอีกได้ไหม ตัวนี้ไนกี้นะคะ ตัวนี้เป็น crop ค่ะ ใครที่ชอบ crop กระสอบนี้ก็จะออก crop หน่อยนะ มีประมาณ 5-6 ตัวได้ ส่วนกระสอบแรกนี่จะได้ดิกกี้หลายตัวอยู่ แต่ละกระสอบมันก็จะออกแตกต่างกันนะคะแบรนด์อะไรต่างๆก็คือจะออกต่างกันนะคะในกระสอบ ปิกาจู ถ้าเทียบความสดของผ้าจะต่างกันค่ะพี่จะต่างกันนะคะ อันนี้อันไหนพี่ดำ อาดิดาสนะคะ อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ Guess นะลูกค้า Guess อ่ะ อันนี้ตัวนี้ Adidas สกรีนหลังก็แตกนิดนึงนะ โอเคค่ะกระสอบที่2นะคะกระสอบแรกยังมีว่างนะคะถ้าพี่ๆท่านใดที่ต้องการกระสอบแรกแจ้งได้เลยนะ แล้วเดี๋ยววันไหนว่างเนี่ยเดี๋ยวปุ๊จะมาเปิดป้าย โอเค ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะวันไหนว่างสัดส่วนตำหนิตีเฉลี่ยทั้ง2กระสอบตกประมาณกี่ตัว
ประมาณ20
20นะคะ20ตีเฉลี่ยนะพี่นะตีเฉลี่ย20บวกลบนะบางตัวผ้าเป็นขุยผ้าเป็นคราบเล็กๆน้อยๆบางตัวที่มันซักทำความสะอาดได้อะไรเงี้ยก็แยกทำความสะอาดได้ถ้าถามว่าสีสดมากกว่าป้าย J ไหมสีสดมากกว่าป้ายโอเคไหมนะคะสีจะสดน้อยกว่านะป้าย J กับป้ายโอเคสีสดมากกว่าเพราะว่าตัวนู้นกระสอบ 6,500 อันนี้กระสอบ 5,900 ค่ะอ่ะโอเคพี่ถ้าเทียบงาน SG นี่ ออกพอกันกับคิกสุไหม SG น่ะ สี พอกันใช่ไหม ตัวงานอ่ะโอเค พอๆกันกับฮิกสุนะต่างกันแค่ว่ากระสอบไหนออกแบรนด์ไหนมากกว่ากันแบรนด์ไหนออกกระสอบ กระสอบไหนที่ออกแบรนด์โดดมากกว่ากระสอบไหนออกแบรนด์น้อยกว่านะคะโอเคพี่เดี๋ยวปูขอปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกับ European DXV ขอบคุณค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ อันนั้นอะไรพี่ดำ
เหนื่อย
อุ้ย
นึกว่าน้ำอะไรท่วม
เหงื่อ ปกตินะปกติ